ทุกคนวันนี้เราจะพามาดูลูกของทองกัน แม่ทองนี่น่ารักจัง เริ่มจากตัวนี้กันก่อนไม่ขี้หรือเปล่าลูกไม่ได้ขี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัว ผู้ชาย ทองนี่ก็ห่วงลูกเหลือเกิน
วางลงเบาๆเบาๆอย่าหงายท้องมัน มีกี่ตัว
หกตัว โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าดำ
ตัวนี้เจ้าดำ
เป็น ตัวนี้ผู้ชา
ตัวผู้
ย
อุ้ยน่ารัก
เราก็ต้องเลีย
เอาลงไปวางเบาๆโอ้มันห่วงลูกมัน วางเบา
นี่ตัวนี้น่ารัก
ๆอืมเอาส่งมาตรงนี้ส่งมา
ตัวนี้ก็ตัว ตัวนี้ก็ตัวผ
เอาไปไหูนล่ะ
้ นี่ตัวนี้ก็ตัวผู้
ตัวตัวนี้ก็ตัวผู้อุ้ยน่ารัก เอาไปวาง ทั้งหมดกี่ตัวนะ
หกตัวครับ
หกตัว
มันไหนก็องุ่นแล้ว
อืม
น้ององุ่นหาย
มีองุ่นด้วย ตัวไหนคือองุ่น
องุ่นหาย
เวลาจับนะไม่จับหงายท้องมัน เอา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 กลิ้งกลิ้งเอาตัวนู้นตัวนู้นกลิ้ง
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้จิ้ม
ไม่หงายท้องมันนะ
ตัวนี้ ตัว
ตัวผู้หรือตัวเมีย
เมีย เมีย
ไหน
นี่ตัวเมีย
ดูยังไงว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ชายจะมีตรงนี้
อ๋อ
กระเจี๊ยบมันจะอยู่ตรงนี้แต่กับผู้หญิงกระเจี๊ยบมันจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ โอเคโอเค
อือแล้วมันทำ
ไหนไหนดูหน้าใกล้ๆดูหน้าใกล้ๆ ว้าว เอามันลงไปกินนมแม่มัน
เดี๋ยวมันก็จะคลานไปเอง
อืม
เนี่ยไอ้ตัวเรือขี้ แม่ก็ต้องไปทำความสะอาดมันนะ
เออ ปวดหัวจะแย่ ลำพังสองตัวก็ไม่มีจะให้กินอยู่แล้วเนี่ย
นะ
เอาไปทิ้งวัดดีไหม ทิ้งให้หมดเลย เลี้ยงไม่ไหว
ต้องบอกว่าทิ้งแม่มันก็พอไม่ต้องทิ้งลูก
น่าเอ็นดูจัง
ได้
ไหนดูดิไหนดูดิ
แต่ละตัวกินนมน่ารัก
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
มันกินนมแล้ว
ไหนอะโอ้ยปากมัน
มัน นี่เนี่ยมันดูดนี่นี่นี่มันดูดนี่
อืมอืมอืม
กล้องไม่เห็นนะแม่ ทางนี้มันเห็นนะแม่ทางนี้เห็น
นั่นไงมันดันใหญ่แล้ว
มันเอาขี้มาแต่ง ดีนะที่ไม่ถูก
ดูดดูดเอาเอาเอาดูเอาดูดดัน
แม่รีวิวแม่ทองไปด้วย เจ้าพวกมัน
เงียบ เงียบก่อน
กับนี่เจ้าพวกมัน
เงียบ